มาออกแล้ว ขณะนี้ มิสเตอร์คุงเป็นตัวนำ เทพบุตรชาวดินที่สอง บารมีนำโชคที่สาม ที่ป้ายสาม มิสเตอร์คุงเป็นตัวนำ เทพบุตรชาวดินที่สอง บารมีนำโชคที่สาม ที่โค้งป้ายสิบออกทางตรง มิสเตอร์คุงยังคงเป็นตัวนำ เทพบุตรชาวดินที่สอง บารมีนำโชคที่สาม ที่ป้ายเก้า มิสเตอร์คุงเป็นตัวนำ บารมีนำโชคผ่านขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ ผลการแข่งในเที่ยวที่เจ็ด มิสเตอร์คุงหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสามจุดเจ็ดเก้าวินาที เทพบุตรชาวดินหมายเลขสี่ ชนะที่สอง เวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสี่จุดสามหกวินาที บารมีนำโชคหมายเลขสามที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสี่จุดห้าเจ็ดวินาที